หนึ่งในเคล็ดลับที่จะทำให้แคคตัสของเราโตได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็โตได้สมวัยก็คือการเปลี่ยนกระถาง การเปลี่ยนดิน การขยับไซส์กระถางอย่างสม่ำเสมอค่ะ เมื่อเราเลี้ยงแคคตัสไปสักระยะหนึ่งนะคะ เขาก็จะโตจนเบียดแน่นกระถาง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะขยับไซส์กระถาง และก็ช่วงเวลานั้นก็ถือโอกาสเปลี่ยนดินไปด้วยเลยนะคะ เคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนก็คือ แคคตัสบางชนิดมีหนามที่แหลมคมนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะใส่ถุงมือแล้วก็เปลี่ยนด้วยความระมัดระวังค่ะ ถ้าไม่มีถุงมือก็สามารถใช้กระดาษนะคะ ห่อแบบนี้ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเราควรที่จะเว้นน้ำไว้ เจ็ด วันนะคะ เพื่อที่เราจะนำเขาออกจากกระถางเดิมได้ง่ายขึ้นนะคะ บีบก้นกระถางรอบๆนะคะ ให้เราจับได้ง่ายค่ะ ยกขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าเราบีบกระถางแล้วก็เว้นน้ำไว้แล้วนะคะ ค่อยๆนำต้นไม้ออกมาอย่างระมัดระวังค่ะ จะเห็นได้ว่ารากของเขาเนี่ยเต็มกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำดินเก่าออกเป็นบางส่วนค่ะ เหลือไว้สักหนึ่งในสามก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาออกหมดค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็เช็คแมลงแล้วก็โรคด้วยนะคะ ถ้าเราพบตอนนี้ก็จะได้แก้ไขได้ทันด้วยนะคะ ถ้ามีรากส่วนไหนเปื่อยหรือว่าเน่าก็สามารถใช้กรรไกรเนี่ยตัดเล็มออกได้ค่ะ เลือกขนาดกระถางที่ใบโตขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ใบใหญ่มากค่ะ เอาขนาดพอดีพอดีแล้วก็มีรูระบายน้ำนะคะ รองก้นกระถางด้วยกรวดหรือหินภูเขาไฟหรือกาบมะพร้าวสับก็ได้นะคะ หรือจะเป็นถ่านดำทุบก็ได้เพื่อให้โปร่งช่วงล่างเนี่ยน้ำไม่ขังค่ะ จากนั้นก็ใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปค่ะ จะผสมเองหรือว่าเราจะซื้อสำเร็จก็ได้นะคะ ใส่ลงไปไม่ต้องให้เต็ม จากนั้นก็โรยสตาร์เกิลจี โรยปุ๋ยนะคะ เพื่อให้กันแมลงแล้วก็เพื่อให้อาหารเขาด้วยนะคะ เม็ดสีเหลืองๆนั้นเป็นปุ๋ยทำหน้าที่ให้อาหารแล้วก็เกลี่ยดินเล็กน้อย จากนั้นก็นำกระบองเพชรของเราลงไปปลูกเลยค่ะ วิธีการจับก็ใช้กระดาษแบบนี้นะคะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่มีหนามที่แหลมคมนะคะ ตั้งลงไปแบบนี้เลยค่ะ ครั้งแรกก็อาจจะยังไม่ค่อยอยู่ต้องประคองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำดินลงไปเพิ่มอีกนะคะ เพื่อที่จะประคองลำต้นขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยดินรอบๆเพื่อให้กลบรากเขาให้หมดนะคะ แล้วก็พยุงลำต้นให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ตรงด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังถ้าเป็นสายพันธุ์ที่มีหนามแหลมคมค่ะ สายพันธุ์ที่เราเปลี่ยนอยู่นี้เป็น Echinopsis cactus นะคะ ก็ขึ้นชื่อเรื่องหนามเนี่ยแหลมคม ปักแล้วก็ติดนิ้วเราได้ง่ายๆนะคะ จากนั้นก็เติมดินให้เต็มเพื่อที่จะประคองต้น แล้วก็กลบรากให้มิดค่ะ ไม่ให้รากลอยนะคะ เหลือพื้นที่จากขอบกระถางลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องถมดินหมดค่ะ จากนั้นก็ประคองให้อยู่ตรงกลางนะคะ ให้ดูสวยงาม แล้วก็โรยหินพยุงลำต้นค่ะ เพื่อที่พยุงลำต้นแล้วก็เวลาที่เรารดน้ำเนี่ยดินไม่กระเด็นออกด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือการเปลี่ยนกระถาง แล้วก็เปลี่ยนดินนะคะ ขยับไซส์กระถางขึ้นมาให้แคคตัสของเราเจริญเติบโตได้นะคะ ไม่ถูกบังคับอยู่ในกระถางเดิมๆเนาะ จากนี้นะคะเราก็ยังไม่ต้องรดน้ำให้รากเขาปรับตัวซะก่อนนะคะ อีกหนึ่งอาทิตย์ถึงจะรดน้ำได้นะคะ รดครั้งแรกนะคะ น้อยๆก่อนอย่าเพิ่งรดโชคนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ